โคนิจิวะสวัสดีครับ Sankarea ซอมบี้สาวโมเอะ ความเดิมในตอนที่แล้ว เลอาได้รู้ถึงสภาวะซอมบี้ที่เกิดขึ้นในอนาคต ฟูริยะจะหาทางรับมือได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามได้เลยนะครับ ตอนที่ สิบห้า งานเทศกาล เอ่อ เอาล่ะนะ เตรียมตัว ระวัง เรเริ่มได้ โอโอโอ้ยวะว้ายฟูริยะคุง ฉันขอโทษนะ ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะ นี่ ไอ้นี่เขาขายอยู่อย่างนั้นเหรออะลลูกไก่เหรอ เออ ลูกไก่นี้เอาไปทำซาชิมิเนื้อลูกไก่ได้ไหม ไม่ได้นะ เขาต้องเอาไปเลี้ยงให้มันออกไข่ดอกต่างหากแล้วนะ เออ สุดท้ายก็ต้องขอบใจดารินนะ ที่ทำให้ฉันกับเลอาอยู่ในสภาพนี้ตามปกติได้อีกครั้งนะอืม น้ำแข็งแห้งเต็มเลยนะ สนุกกันใหญ่เลยแฮะ เพราะเคยกันมาครั้งแรกสินะ ว้าว ยังกับเวทมนต์เลยแฮะ ไอ้ท่าทางเหมือนเมฆนี่มันอะไรกันน่ะ อืม เกมตกปลาทองนี่ เอ๊ะ เฮ้ย แล้วรอเดี๋ยวก่อนสิ วะว้าว เก่งเก่งจัง ฮิฮิงะงั้นเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะหา ในที่สุดฉันก็เจอนายสักทีนะ จิฮิโร่ ไปหาอยู่ที่บ้านก็ไม่อยู่ ว่าจะชวนออกมาด้วยกันสักหน่อยนะ ถ้าอยู่ก็โดนเธอจับมัดมาดิ มัดอะไรกันล่ะยะ นี่ นี่ โอโอย อะไรกันล่ะ พวกเรามาแข่งกันจับปลาทองกันดีไหม เลอาจัง นี่ที่นี่ที่ตักจ้ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่แต่ว่าฉันไม่เคย ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะสอนเอง เอาละนะ เริ่มได้ ว้าว เออฮะอ๋อจะยากอะไรกว่าที่คิดเนี่ยนะ <laughs> นี่ดูฉันสิ ก่อนอื่นเธอต้องเอียงเล็กน้อยและช้าๆไป และพยายามอย่าขยับมากเกินไปนะ หลังจากนั้นก็ไล่ตามการเคลื่อนไหวของปลา จังหวะจัดการมันซะ เห็นไหมล่ะ วะว้าว พี่เลอาเก่งจังเลยนะคะ ได้ได้อีกแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะทำไมปลาพวกนี้มันไปอยู่กองรวมกันตรงเธอหมดเนี่ย อืม ดูดูนั่นสิ ทำไมกันนะ พวกมันคงชอบมือเธอแน่เลยแหละนะ ไม่ไม่ใช่ละมั้ง ฉันว่าปลามันคิดว่ามือเธอน่ะเป็นอาหารมากกว่าแล้วนะ เออสสนุกจังเลยแฮะ ฮ่าฮ่าขขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ แพ้จนได้ เออ ฉันขอโทษนะ คือแบบว่าฉันไม่ได้ตั้งใจน่ะ หะหา อย่าคิดมากนะ การแข่งขันก็ต้องมีแพ้มีชนะไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ อ่ะอ่านะนั่นสินะ วันโกะเป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการของคนแพ้เจโรหา ทำไมฉันต้องเลี้ยงเธอด้วยล่ะนะ หืม เหมือนตอนเด็กๆที่เธอเลี้ยงฉันเอาไว้เลยนี่นา เป็นผู้หญิงที่ใครๆก็ชื่นชอบละมั้ง เฮ้ย คนที่มาทีหลังอย่างฉันคงต้องแพ้จริงๆแล้วนะ หืม นี่ดารินไปไหนแล้วอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เมื่อกี้ยังอยู่เลยนะ หลงกันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยหลอนไว้อยู่หรือเปล่าล่ะ ล้มลงไปแล้วหะหะเฮ้ย ทำอะไรของเธอเนี่ย อะ อะไรยะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันไปกินน้ำแข็งใสตรงนั้น แล้วก็มึนหัวนิดหน่อยน่ะ น- น้ำแข็งใสบ้านเธอน่ะเหรอเนี่ย หา เธอไปกินเหล้าปั่นมาอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าให้เธอพักก่อนแล้วกันละนะ เออ เออ งั้นฉันขอคุยอะไรกับเลอาจังก่อนก็แล้วกันนะ จิโร่ พวกเราไปเดินเล่นกันเถอะนะ เลอาจัง อะ อา เอ หืม สองคนนั้นดูสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะ เฮ้เฮ้เฮ้ งานเทศกาลเนี่ยสนุกใช่ไหมล่ะ อืม อืม วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันมางานแบบนี้ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ จริงน่ะ ที่บ้านฉันเขาไม่ให้มาหรอกนะ นี่ฉันอิจฉาครอบครัวของเธอจังเลยนะ ไม่หรอก บ้านฉันน่ะ กว่าจะมาเป็นร้านอาหารก็ลำบากมากเหมือนกันเลยนะ พ่อแม่ต้องส่งฉันไปเรียนสักที่นึง แล้วก็มันไม่เหมาะกับฉันเลยสักนิดแล้วนะ นี่ฉันไม่ชอบเลยจริงๆ ที่ฉันต้องมาเรียนมารยาทแบบโรงเรียนคุณหนูเนี่ยนะ ข- ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ แต่มันก็สุดยอดไปเลยแหละนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ก็มีผู้หญิงที่นั่งข้างๆฉันเป็นซอมบี้ แถมไม่ตายไปแล้วด้วยแหละนะ ก็นะ ฉันน่ะมันมีบาดแผลขนาดใหญ่ แถมชีพจรก็ไม่เต้นด้วยแหละนะ แถมร่างกายฉันก็เริ่มเสื่อมสลายไปทีละนิดทีละนิดด้วย ฉันรู้ร่างกายของฉันคงอยู่ได้อีกไม่นานหรอกนะ เล- เลอาจัง วะ วะ เอ๊ะ และลันโกซัง ไม่เป็นไรหรอกนะ ไฮเรนเยียอยู่ใช่ไหมล่ะ มันเริ่มจะได้ผลแล้วแล้วก็นะ จิโร่ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างแน่นอนแล้วนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ นั่นสินะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เธออยู่กับเขาได้ตลอดอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ ตลอดไปแบบว่า อืม เธอมีที่อื่นไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะ เธอไม่รู้หรอกว่าฉัน อยู่แบบนี้ต่อไปทุกคนจะเดือดร้อนเอาได้นะ โดยเฉพาะร่างกายของฉันมัน หืม พูดถึงฟุยะคุงแล้วก็ พวกเราน่าจะกลับมาหาเขาได้แล้วล่ะนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ที่เลอาจังพูด หรือว่าเธอกำลังเป็นห่วงฉันอยู่ไม่ใช่หรือเปล่าล่ะ ฮะ เออ พูด พูดอะไรกันน่ะฉัน เฮ้ย จริงๆเลยนะ เธอเนี่ยนะ ฉันนึกว่าเราเป็นคู่แข่งกันเสียอีกนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ เออ ไม่ ไม่ใช่หรอก ฉันยอมแพ้แล้วล่ะนะ เรื่องฟุยะคุงน่ะ ฟุยะคุงน่ะ สนใจฉันเพราะฉันเป็นซอมบี้ก็เท่านั้นแหละ อีกอย่างนะ จะเป็นเธอมากกว่านะ ที่ฟุยะคุงเลือกน่ะ แหม นี่เธอคิดอย่างนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ ทั้งที่ฉันสู้เธอไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ย เฮ้ย งั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะนะ งั้นฉันขอจีโร่ไปเลยละกัน เอ เออ อืม ดี ดีแล้วล่ะ ดีกับผีสิยะ ท- ทำไมถึงไม่ลองดูก่อนล่ะ ฮะ ยิ่งเป็นเธอด้วยแล้วล่ะก็ ถ้าเธอคิดว่าตัวเธอไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว ถ้าเหตุผลมีแค่นั้นแล้วก็ เธอก็ใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่ามากก็พอแล้วไม่ใช่หรือ เธอเป็นผู้หญิงนะ วันโกะจัง แต่ว่าฉันตายไปแล้วนะ แฮ่ๆ เอะ เอะ เออ <laughs> ดีละ งานเทศกาลยังไม่จบ เรามาแข่งกันต่อเลยไหม ไม่อ่อนข้อให้แล้วล่ะนะ เธอพูดถูก เราต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ โดยไม่เสียใจทีหลัง หืม เธออายุสิบสี่แน่งั้นเหรอ เลอานั้นได้ยอมแพ้ตัวเองในฐานะที่ตัวเองนั้นเป็นซอมบี้ แต่รันโกะเองก็ได้ทำให้เธอนั้นมีกำลังใจขึ้นสู้อีกครั้ง จีโร่นั้นจะได้ลงเอยกับใคร เรื่องราวจะเป็นไง โปรดติดตามในตอนต่อไปเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ